ด้วยสำนึกคุณของฟ้าเบื้องบน พระคุณพระบรรพจารย์นะครับ สวัสดีอาวุโสทุกท่านครับ วันนี้ก็ขอร่วมศึกษากับอาวุโสอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือจะมาศึกษากับอาวุโสเรื่องการ ความ ต่างยุคต่างสมัยวิธีการก็ต่างกันนะครับ คือ ยุคนี้เป็นยุคโบสถ์สามโลกจึงมีการใช้เครื่องมือนะครับ การใช้เครื่องมือเนี่ย มันก็ช่วยได้หลายๆอย่างเนี่ย ยุคก่อนเนี่ยไม่มีเครื่องมือก็ ทำอะไรไม่ได้ เช่นการเปลี่ยนแปลง วิบากกรรมนะครับ มีมาในสมัยพุทธกาลแล้วอะ สมัยก่อนที่พระพุทธองค์ยังไม่อุบัติขึ้นในโลกอะ กฎแห่งกรรมหรือกรรมต่างๆเนี่ย ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้ เมื่อพระพุทธองค์เกิดขึ้นมาแล้ว พระพุทธองค์จึงให้วิธีการ เพราะว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นสัพพัญญู รู้ อดีต รู้ปัจจุบัน แล้วก็รู้อนาคต จึงรู้ว่า สัตว์โลกเนี่ย เปลี่ยนแปลงไปตามกรรม แล้วการ ออกจากกรรมเนี่ยจะทำยังไง ก็ ให้ตารางนี้ไว้นะครับ คือตารางเนี่ย คือมันจะมี กิเลสวัฏฏะ กรรมวัฏฏะ แล้วก็วิบากวัฏฏะ ตรงนี้มันจะเวียนทำให้เกิดวัฏสงสารเวียนว่ายตายเกิดนะครับ แต่ยุคก่อนยังไม่ได้ใช่ยุคโปรดสามโลก ทุกคนก็ต้องเวียนน่ะ เวียนเกิดเวียนตายกันอยู่ พอมาถึงยุคนี้ยุคโปรดสามโลก มีพระอาจารย์จี้กงเนี่ย ท่านรับ บัญชาลงมาโปรดสามโลกก็ให้วิธีการ ของพระอาจารย์เนี่ยก็มีเครื่องมือนะครับ แล้วก็มีพิธีกรรม คือ พิธีกรรมเนี่ยมันก็มาเสริม เช่น การบำเพ็ญธรรมเนี่ยเราดูตรงนี้นะครับ การบำเพ็ญธรรมเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มด้วยกัน การใช้เครื่องมือก็คือการรับธรรมะก็จะเป็นข้างบน แล้วก็ไม่ได้รับธรรมะก็จะเป็นข้างล่างนะครับ ถ้าไม่ได้รับธรรมะมันจะต้องมีตัวเนี้ยเป็นอุปสรรคใหญ่เลย คือกิเลสกรรมวิบากเนี่ย แต่ถ้ารับธรรมะข้างบนเนี่ยจะไม่มีนะครับ เพราะว่า ทางสถานธรรมเนี่ยมีวิธีการคือ ชดใช้กับการสร้างบุญเนี่ยวิธีชดใช้ของทางสถานธรรมอ่ะก็มีวิธี คือ เราสามารถค้ำประกันถ้าทำตรงตามหลักได้นะแต่ตรงเนี้ย คือละไว้ในฐานที่เข้าใจถ้าอาวุโสท่านไหนสนใจก็เข้ามาได้ครับเข้ามารับธรรมะแล้วจะบำเพ็ญธรรมง่าย สะดวกเพราะว่า มันช่วยกันนะครับ คือสมัยก่อนเนี่ย ต้องหมดหนี้จึงกลับนิพพานได้คำว่ากลับนิพพานเนี่ยเพราะว่าเราไปฟังพระบอกก็คือนิพพานปัจจโยโหตุแสดงว่าบ้านเดิมเราเนี่ยอยู่นิพพานเราจึงต้องใช้คำว่ากลับ คือ มันเป็นที่อยู่เดิมอ่ะ แต่นี้ การจะกลับเนี่ยสมัยก่อนมันต้องหมดหนี้จึงกลับได้แต่ยุคนี้ ได้รับการค้ำประกัน ค้ำประกันก็คือเรามีพิธีกรรม ชดใช้กับการสร้างบุญเนี่ยชดใช้แบบสันติวิธีกับการสร้างบุญเนี่ย มันจะทำให้เรากลับได้ แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยชดใช้แบบฟันต่อฟันตาต่อตาเนี่ย มันก็เกี่ยวกรรมกันมันไม่สิ้นสุดนะครับ ฉะนั้นถ้าใครสนใจ ติดต่อสอบถามได้นะครับว่าพิธีกรรมเครื่องมือเขาทำยังไง จึงจะไปได้นะครับ กับนิพพานได้โดยไม่ต้อง หมดหนี้ครับเพราะได้รับการค้ำประกันจึงกลับได้ ครับขอบคุณอาวุโสทุกท่านครับสวัสดีครับ